เอาละครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับ Going Medieval Part ที่ 7 นะฮะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เราเปิดมากับสงครามทันทีนะ โอ้โห สงครามตึงๆครับ ขอหมุนกล้องแป๊บนะ มาถึงผักเน่าเลยครับผม เอาเรื่องจัดๆครับ part นี้เปิดมาด้วยการของเน่าครับ แต่ก็ยังกินได้นะ กลายเป็นผักหนึ่งผักดองอะไรไปครับ มา ปัญหาคือมีคนมาบุกเราอีก1วัน2ชั่วโมง เพราะเราได้คนใหม่มาปะเอ้ยอ๋อไม่ได้คนใหม่นี่ คือเขาแค่มาบุกเราเฉยๆครับ เพราะเราเคยสร้างความบาดหมางให้เขานะ ก็คือคนที่มาก็คือไม่ใช่ใครครับ ก็เป็นหุบเขาแห่งโจรนั่นแหละ แล้วเราล่ากวางไป5ตัวด้วยนะประเด็นน่ะ ล่ากวางไป5ตัวก็ทำให้ ทางด้านของ achievement ปลดล็อกไปฮะ เดี๋ยวมาขอดูต่างๆมากมายทำไมมันดูหน่วงๆวะ เกมนี้ข้อเสียคือเล่นไปหน่วงๆนะ เกมอื่นไม่เป็นนะครับ ขนาดรายละเอียดเยอะกว่านี้นะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้าว่าจะกระตุกกระตุกเป็นบางจังหวะนะ ผมพยายามเลื่อนให้น้อยที่สุด มา research เราเสร็จแล้วนะ ต่อไปเราขอ research อะไรดีครับ ทุกคน ใจจริงผมอยากได้หน้าไม้ว่ะ เนี่ย ผมว่าอื่นไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แล้วนะ เอาจริงอะ จริงๆผมจะ craft อันนี้ เอ้ย ผมจะวิจัยนี้มาก่อนเลยนะ รังผึ้ง แต่ขอนี่ก่อนแล้วกันครับ นี่ อันนี้เสร็จแล้วก็รังผึ้งนะ อันนี้เสร็จแล้วก็ รังผึ้งกันแหละ แล้วก็มาวิจัยข้างล่างเป็นอาวุธครับ เอาหน้าไม้ หน้าไม้โคตรโหดครับผมบอกเลยเนี่ย เอาละครับทุกคน ตอนนี้ผมได้วิจัยโต๊ะวิจัยขั้น2เสร็จแล้วครับ นี่ฮะ Research Table ขั้น2ครับ เราก็จะเอามาไว้ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวขอบคุณนะ จะติดประตูไหมนะ ติดประตูไหมนะ ผมว่านะ วางไว้ตรงนี้ก่อนครับ กลางห้องก่อนเลย จัดไป ส่วนทางด้านของผ้าเนี่ย ทำเพิงทำผ้าเนี่ย ผมจะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ครับ ตรงนี้แทนนะ โดยเอาอันเนี้ย relocate ย้ายครับ มาไว้ ตรงนี้ป่ะ โอเค แล้วก็ลบนี่ทิ้งฮะ ทั้งหมด พึบ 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 สวยฮะ ทางด้านของวิลเฟรดก็เคาะเคาะไปครับ แล้วบอกว่าเขาจะมาแล้วนะ ตอนนี้เขากำลังจะมาแล้วนะ คนที่มาบุกบ้านเราครับผมเป็นโจรนะ โอเค เอาผมลืมปิดต้นไม้ครับ ทุกคน เห็นว่ามันขวางอะไรวะนะ นี่ โอเค เราย้ายนี่ไปนี่ปุ๊บเนี่ย ก็เรียบร้อยครับ สวยงามฮะทุกคน สวยงามฮะ มา บอกเลยว่าอย่าให้เห็นกำแพงนะ เดี๋ยวต้องปิดนะครับ ไม่งั้นมันจะ รกไปเลยนะ ตอนนี้อัลดูฟก็มีความสุขดีครับโอ้โหหัวเขียวกันเลยกูดวินมีความสุขครับทุกคน enjoy กับหมู่บ้านใหม่ของเรานะไม่ใช่หมู่บ้านใหม่ดิกับการบูรณะสิ่งต่างใหม่ของเราครับ แล้วบอกเลยว่าโจรจะมาถึงแล้วครับครับผมอีกไม่นานครับอีกไม่นานนะ ทุกคนเตรียมพร้อมกันหรือยังมีใครอยู่ไกลที่สุดหรือเปล่า อุ้ยวิวเฟส hunting อยู่เหรอ อุ้ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง วิวเฟสนายจะไปฆ่าตัวอะไรอะ อ๋อนายจะยิงตัวนี้โอเคอยู่ใกล้ไม่ไกลฮะไม่ไกลไม่ไกล เตียงไม่พอครับเตียงไม่พอไม่เป็นไร ไม่พอไม่เป็นไรเราจะสร้างอยู่แล้ว เรียบร้อยครับผมมาในที่สุด หุบเขาแห่งโจรน่ะเขาจะมาทวงเอาดูฟคืนครับผมเอาดูฟนะ เราจะให้เขาเหรอ ทุกคนว่าไง ถ้าไม่ให้เราจะสู้กับ9คนเลยนะ ว่าไงทุกคน ใครเขาจะไปให้ล่ะครับ มาดิ อยากเจ็บก็เปิดมาครับโอ้โหดูครับอาวุธของอีกฝั่ง มีอะไรบ้างธนู1 2 3อุ้ยมีเคิงมีค้อนด้วยมีกระบองสิไม่ใช่ค้อนแล้วก็ธนูเอ้ยแล้วก็ โล่ดาบอีดาบยาวโอ้โห ดาบยาวมาด้วยนะ ริชาร์ดโนสมาเดี๋ยวขอกลับบ้านเราก่อนปึ๊บ เขาบวกมาจากข้างล่างใช่ไหม บวกมาจากข้างล่างครับ เราทำไงล่ะ เขาบุกมาจากข้างล่างเราก็เสร็จป่าเลยฮะอย่างนี้ เราขึ้นกำแพงเลยฮะ นี่ เขาจะบุกมาข้างล่างใช่ไหม ถ้าเขาอยู่ซ้ายล่างใช่ป่ะ เขาจะบุกมาตรงนี้ป่ะ ผมว่านะอันนี้คือเอาอะไรฮะ ปัญหาคือการเดาของเราตอนนี้ฮะ มาดูว่าเราจะเดาถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าเขามาผิด มาคนละฝั่งนี่บันเทิงแน่นอนฮะ มาเราเรียกคนครบแล้วใช่ไหมไม่มีใครหลงไม่ใครเหลือ โอเค เฮ้ยเร็วๆ เร็วหน่อยเร็วหน่อย มาเขาอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยถูกว่ะโทษทีถูกว่ะ ขึ้นมาฮะ สวยครับเดินมานี่กันให้หมดทุกคน จะเดินไปไหนล่ะอ๋อมันได้อยู่นี้ฮะเราต้องมาดักตรงนี้เลย ดักตรงนี้เลย โอเคยิงยิงครับ อู้มาดิ มาดิ โหยิงหน้ากระดานอย่างเท่ครับบอกเลย ยิงเข้าไป Archer จิราด is dead เอาใครอ่ะโอ้โหนึกว่าเราใจหายหมดมันชื่อเจราดหรือจิราด อู้สวยสวย ยิง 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 โดนยิง สวยฮะดูดิ เราสบายแล้วดูดิ เนาะ โอ้แค่กำแพงอันเดียวผมกำแพงไททันของเรา ก็สบายเป็นชาติแล้วฮะดูดิ เขาเหลือตรงไหนบ้างเรียบร้อยสวยงามชนะขาดลอยครับ ชนะขาดลอยแบบ ไม่เหลือโอ้โหไอ้พวกนี้อะไรอ่ะ โอ้โหไอ้พวกนี้มันมาอีกฝั่งหนึ่งมันจะตีโอบล้อมครับทุกคน มันจะตีโอบล้อมฮะแต่เสียดายฮะ ที่มันโอบไม่สำเร็จ เจอเราโอบแทนครับผมโอบไหลไปหวันกันเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ มา เรียบร้อยกู๊ดวินอยู่ไหนโอเค ทุกคนปลดเปลื้องพันธนาการครับ นี่ แล้วก็สามารถหยิบของพวกนี้ได้นะ ไม่มีใครสู้เราได้แล้วผมบอกเลย โหยุทธศาสตร์เราดีโคตรตรงนี้ต้องบอกเลยฮะ ยุทธศาสตร์เราดีโคตร ว่าเรานี่พังนี่ออกปึบนี่ปึบนี่ ทำไมต้องพังออกนะฮะ เพราะว่า เวลาเขามาบุกเนี่ยเขาจะได้ว่ายน้ำตีประตูนะมันจะเสียเวลามากกว่าแต่เราก็เสียเวลาเหมือนกันตอนเดินข้ามเนี่ยฝั่งนี้ไม่ต้องหวังจะบุกผมบอกเลยนะ มาฝั่งนี้ตายอย่างเขียดครับมีคนมาบุกตรงนี้แล้วนะตายหมด บุกฝั่งนี้ตายหมดเลย ไอ้พวกนี้มันน่าเอาไปจริงๆเลยว่ะ ผมอยากให้เขาทำชำแหละเนื้อ ให้ไวที่สุดอ่ะ โต๊ะชำแหละเนื้ออยู่ไหนอยู่นี่นะฮะอยู่นี่อยู่นี่ until ไม่ until ดิ กด forever ครับ forever อันนี้เป็นโต๊ะทำอาหารต่างๆนะปึ๊บนี่อันนี้คือเรากำลัง จำแนกสิ่งของแยกย้ายแยกห้องกันอยู่นะฮะ เพราะบางอย่างเอาไว้ข้างนอกอ่ะเห็นไหมอันนี้ไว้ข้างนอกจะดี อ๋อลมควันเอาไว้ข้างนอกจะดีครับผมก็คือ 100% ทำงานส่วนนี้เอาไว้ข้างนอกไม่ดีเอาไว้ข้างในจะทำงาน 120% นะ เนี่ยเห็นไหม มันดีเป็นบางอันแล้วก็ต้องจัดอย่างนี้นะครับ ส่วนอันนี้ผมจะพังทลายทิ้งอันนึงโอเค อันนี้ cancel ก่อนเราจะพังทลายอันนี้ดีกว่าครับมา ทุกคนทำงานขยันขันแข็งกันแล้วก็ relocate ก็ relocate ก็คือการ ขยับขยายขยับขยายอะไร ขยับเคลื่อนย้ายสิ่งของฮะนี่ ไปยังไงสิอุ้ยดูคลังเก็บอาวุธของเราดิ เบิ่ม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  ไป ทุกคน อุ้ยเจอหลาดไปใส่ชุดเนี้ย เชี่ยทุกคน โคตรสวยครับแฟชั่นนายนี่มันแน่มาก อันนี้ก็จนกว่าเราจะมี30แล้วกันอะ30 30เหลือนี้ยังไม่สร้างนะ เครื่องทอครับ ที่ทอ อันนี้สร้างเสร็จแล้วแล้วก็มีจนกว่าจะมี1ไม่มี11เลยเหรอ 1แล้วกัน1อ่ะ อันนี้ก็1อ่ะ อันนี้ก็1อ่ะ นี่แหละพอ ส่วนนี้เป็นเสื้อผ้ากันหนาวฮะ เอาสร้างทีละ1ครับ เพราะว่าให้คนไปทำอย่างอื่นบ้างนะ ไม่งั้นไม่ได้ทำอะไรกันวันสร้างแต่ของพวกนี้นะ บอกเลยไม่เจริญเติบโตนะฮะ ทุกคน เดี๋ยว 1 2 3 4 5 5คนเหรอ อันนี้เป็นเตียงพยาบาลนะเนี่ย เราต้องเตียงพยาบาลมี2ก็พอดีแล้วป่ะ ส่วนนี้ก็ต้องสร้างมาอีกครับ Copy ทางนี้ได้ไหม มันติดอะไรวะเนี่ย เอาติดคานไม้ ติดคานไม้ ไว้นี้ก็ได้ ผมว่านะ โอเค 4 5 6 7 เรามีกี่คนเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอ้โห คนสึกเยอะซะด้วยครับทุกคน คนดันเยอะซะด้วยนะ ถ้าเรา relocate กลับเข้าไปล่ะ ปึ๊บ นี่อ่ะ relocate มานี่ อ่ะ เราทำงี้แล้วกันนะฮะ โอเค นี่ มันดูสมเหตุสมผลสวยงามตามวัยจัดครับ ตอนนี้ โอเค เหลืออันนึง อ่ะ ตรงนี้กัน บอกเลยว่าเรือนนอนเราค่อนข้างมั่วซั่วโต้เหลงเหมือนเดิมนะฮะ ผมกะว่าจะให้เขาไปนอนใต้นี่แล้วเนี่ย อีกสักพักเนี่ย เดี๋ยวก่อน ผมว่าดีกว่า ใครไม่รู้คิดยังไง แต่ผมว่าดีกว่านะครับ อันนี้ต้องบอกเลย ทุกอย่างเราไปเรียบร้อยฮะ เจอหลาดกับวิลเฟด ก็มาวิจัยกันเหมือนเดิม สมุนไพรผักเผือกเราเหลือเฟือครับ ตอนนี้ แล้วเมืองเราเจริญรุ่งเรืองเกินไปนะฮะ บอกว่าคำว่าเกินไปก็ได้นะ แต่ประเด็นคือเขาไม่เอาเนื้อสัตว์ไปแล่เหรอ เราไม่มีเนื้อสัตว์ให้กินเลยอะ ฟู้ดมิ รอ มิว โอ้โห เอ้า heat wave มาครับ เอาและหน้าร้อนมาถึงแล้ว ไม่ใช่หน้าร้อนอีกคลื่นความร้อนครับ โอ้โห เราอุตส่าห์ไปนี่มานะ แต่ไม่มีคนมาทำกินเลยอะ อันไหนละเนี่ย cooking ป่ะ cooking จริงด้วยครับ เป็น scientist เป็นคนทำนะ cooking เป็นทางด้านของ scientist ครับ เอาเป็นทางไอเคนด้วยนะ ไอเคนด้วยอะ อันนี้ก็พอได้อยู่นะ วิลเฟด แต่วิลเฟดเป็นสายวิจัยครับ อันนี้เป็นสายก่อสร้างด้วยนะเนี่ย แฮร์รี่ก่อสร้างด้วยนะ อันนี้ทางด้านของ กูดวินปลูกผักครับ นี่สายขุดสายก่อสร้าง โอ้ ไอเจอหลาดมันว่างนี่หว่า เจ้า นี่ทางใครเซเนจิสเหรอเซเนจิสมันทำอะไรบ้างวะเนี่ยวันๆ cooking เนี่ยเป็นหลัก แต่ไม่ทำครับ เซเนจิสมาสิ แล้วประเด็นคือมันเอาไปไม่ได้ด้วยเนี่ยทุกคน ต้องรอให้เขาเอาไปอย่างเดียวอ่ะ ไป ต้องบอกเลยว่า โอเคเลยนะ เดี๋ยวผมจะสร้างตรงนี้ก่อนครับ ปึ๊บปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม นี่เราจะสร้างกำแพงมาอย่างนี้ปึ๊บ แล้วทำเป็น ห้องอีกห้องหนึ่งครับ ปิดประตูไหมไม่ปิด โอเค นี่ครับ นี่ครับ พอสร้างเสร็จปึ๊บเนี่ย ประตูมาเรียบร้อย พอประตูมาปึ๊บ อะไรต่อครับทุกคน หลังคาไงฮะ ทำไมถึงสร้างอย่างนั้น เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเราจะเอาไอ้พวกนี้ไปไว้ห้องนี้นะ ห้องนี้เป็นห้องนอน เพราะอยู่กึ่งกลางเลย เพราะมัน work กว่า สวยกว่า โอเค ทุกคนก็ขยันสร้างไปครับ นี่เราเนื้อมาลงควันแล้วนี่ อ๋อ เราฉลาดเนื้ออยู่แล้วครับ สวยงาม อย่าให้มันเสียเปล่าครับ เราอุตส่าห์ไปฆ่าน้องเขามา โอ้โห เสียดายมาก หลายๆอันเลย หลายอันเลย ช่วงนี้ก็ปล่อยให้เป็นอาหารสัตว์ไปครับผม พวกโจรชั่ว อุ้ย มีคน โอ้โห ดูครับผม heat wave มา อ้าว ตกใจนึกว่าไฟไหม้ครับเมื่อกี้ ไปฮะ เราสร้างเสร็จแล้วนะตรงนี้ เห็นไหมครับทุกคน สร้างเสร็จแล้วไงต่อทุกคน เราก็จัดกันเลยครับ จากนั้นก็คือเราจะมาทำเป็นทางด้านของ ห้องพวกนี้แล้วกันเนาะ ห้องพวกนี้แล้วกัน เราทำการ relocate ต้องมานั่งเซตใหม่กันเนี่ย พระเจ้าช่วยเอ้ย มันจะแคบไปหรือเปล่าครับเนี่ย อ้าว กดผิดอีก relocate กัน relocate กัน มาไว้ตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม อันนี้ก็เป็นที่ถักทอเสื้อผ้าเหมือนเดิมฮะ ไว้ตรงนี้ โหย ไป2แล้วนะ ไป2แล้วนะ 1 2นี่นะ แล้วก็นี่ฮะ ที่ชำแหละเนื้อสัตว์ครับ แล้วก็ ทางด้านของ อ้าว save พอดีอีก อ้าว อยู่ไหนละ ทางด้านของการทำน้ำหมักครับ น้ำหมักป้าเชงเนี่ย เอาไว้ตรงนี้ครับ โอ้โห พอดีเลย 4มุม สี่หนุ่มสี่มุมครับ เนี่ย พอดีเลยห้องนี้โล่ง โอเค ถือว่าสวยเลยนะ อย่างเงี้ย สวยเลยนะ ทำเป็นเล่นไปฮะ บ้านเราจัดอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีสวยเฉย พื้นที่ตั้งเยอะแยะ อัดกันอยู่อย่างเงี้ยฮะ นี่ยังไม่นับห้องใต้ดินข้างล่างเลยเนี่ย เหล็กเหล็กแล้วก็หลอมไปฮะนี่คือเนื้อสัตว์ ครับ ที่เราลมควันเรียบร้อยแล้ว มีทั้งหมด10ชิ้นครับผมเนื้อลมควัน โอเคไอหมาน้อยนี่มันยังไง เราลืมดูสุนัขในการครอบครองของเราครับ มีแกะเกิดมาเรื่อยๆนะแกะแพะเกิดมาเรื่อยๆเลยมีหมาตัวหนึ่งเรากำลังฝึกเขาอยู่นะฮะ ส่วนทางด้านของเอลาตัวนี้ก็ให้ตามแฮร์รี่คอร์ดครับ มันตามแฮร์รี่คอร์ดป่ะลืมแล้วก็ตั้งเหมือนกัน แฮร์รี่อ๋อแฮร์รี่มันยกของ ต้องโฟกัสไปที่แฮร์รี่กับเอลเมอร์ครับสองคนนี้ยกของ โอเคเรากำลังย้ายของไปครับทุกคน ย้ายไปฮะ สวยสวย ต้องบอกเลยว่าหมู่บ้านเราเนี่ย มีสงครามเรื่อยๆนะแต่หลังๆไม่มีใครเป็นอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ชีวิตเราแบบสะดวกสบาย สไตล์ทิวลิปนะฮะบอกเลยตอนนี้ เอาไอ้หนุ่มนี่ไปทำอะไรอะเฮ้ยเอ็งไปทำอะไรอะ เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย นี่มันสร้างอะไรก่อน นี่ไปสร้างอะไรใต้น้ำโดวัดโทมันคืออะไรเนี่ย ไอ้หนุ่มนี่ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะ โอ้โหพระเจ้า อยู่ที่ไปสร้างใต้น้ำด้วยนะ แล้วเกมดีฮะเกมดี สร้างใต้น้ำด้วยใครมันจะมุดไปทำได้นะฮะ มาเราก็จะเซตเหมือนเดิมนะ บอกเลยตรงนี้ ต้องเซตใหม่ทุกรอบนะครับย้ำ ทำไมไม่จำค่าให้ผมก็ไม่เข้าใจนะฮะอันนี้ จัดไปครับ นี่โล่ไม่สร้าง ส่วนนี้ก็เหมือนเดิมครับ ใช้ว่า until แล้วกันเนาะ ก็จะมีฮะ โอเคเรียบร้อยครับ ส่วนเนื้อลมควันเราก็ ทำงานเรื่อยๆว่าเหลือมันจะพอไหมเนี่ย ลมควันอันเดียวก็พอมั้งเราไม่ได้ล่าสัตว์บ่อยนะครับ โอเคทุกคนมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองกันเพียบเลยนะเนี่ย มีเก้าอี้ไม้ด้วยแบบใหม่นะเป็นเก้าอี้ที่ดีขึ้นกว่าเดิมเก้าอี้ กู๊ดครับผมเก้าอี้ better นะดีขึ้นกว่าเดิมอะไรเนี่ย จัดไปฮะทุกคนทำงานสะดวกสนุกสนานอ้าว research เราได้แล้วครับ research เราได้แล้วอุ้ยแต่มันได้ research สมุดนี้นะเราต้องการสมุดนี้ครับ เซเนจิต มันสร้างเสื้อผ้าเหรอ อ๋อผมไปกดโคนแน่นอนเลยเนี่ย พอ ก็ว่าอยู่ฮะ ไอหนุ่มเซเนจิสนี่ มันจะสร้างอะไรอีกอ๋อสร้างหมวกครับหมวกครับ เป็นหมวกปีกกว้างใช้สำหรับทำไร่ทำสวนหรือเปล่านะอันนี้น่าจะใช่นะถ้าดูจากรูปลักษณ์ เจอหลาดก็มาทำ ทางด้านของนี่ครับ น้ำหมักครับ อุ้ยเจอหลาดนี่มันเอาเรื่องนะเนี่ยไอ้เคนมาฝึกสัตว์ใกล้ๆอยากเข้าซีนเหมือนกัน ทุกคนดูมีความสุขกันความเจริญกันหมดเลยครับผมดูดิ นี่ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังไปได้สวยครับในอาณาจักรของเราอาณาจักรวินเทอร์เฟลนะ โอ้โหมีการแบ่งห้องเป็นล่ำเป็นสันชัดเจนนะครับ จะมีแค่ไม่สวยก็ตรงนี้แหละผมว่านะ ค่อนข้างแบบบัดซบทีเดียวนะครับผม นี่ไม้เมยแล้วก็ตัดมาไว้เป็นกองโห บอกว่ายิ่งใหญ่มากนี่เป็นแบบ เราต่อสู้มาเราไม่เสียชีวิตเลยนะ สักรอบครับ ไปดูวิวเฟสดิ นี่กับราชาเลยมันเหมือนมงกุฎเลยอะเนี่ยมองผ่านอะ ดูสัตว์เราก็มีแบบให้หนึ่งให้เอ้ยเอ้าอะไรเนี่ย หมูป่าตกใจหมดโถ ตัวอะไรป้อมๆนึกว่าวัวนึกว่าหมาครับ มา ต้องบอกเลยว่าสำหรับ EP นี้นะผมต้องบอกเลยว่าสนุกมากนะEP ที่7นะ มาถึงได้บุกได้สู้ด้วยผมบอกเลยว่า EP ต่อจากเนี้ย คู่ต่อสู้จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะผมตามสเต็ปเกมนะ คู่ต่อสู้จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับใครที่สนใจหรือชอบเกมสร้างเมืองแนวนี้สามารถกด Subscribe กดติดตามคอมเมนต์พูดคุยกันได้ปกตินะผม ต้องบอกเลยว่าผมตอบทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะฮะ วันนี้ต้องบอกเลยว่า ลากันไปก่อนนะผมอยากเจอกองทัพใหญ่ๆจัดให้หนักๆหน่อย EP หน้าผมจัดไปครับ